โอเคน่าจะเซฟเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวของเก็บก่อน ทุกอย่างเก็บ เร็วดิ
ไม่มีของ
ไม่มีของเหรอ กดเลย เฮ้ย เอ้า มันก็ตกอะเมื่อกี้ อะไรของมันวะ เซ็งเลย What the อะไรแล้วเนี่ย ไม่พูดเลยเหรอ
เออ อะไรแล้วครับ
อุ้ย ยังไงตอนนี้เนี่ย เขาห้ามทุบบล็อกอ่ะ จะทุบไฟได้เหรอ ดับเลย
ไม่รู้
ก็น่าจะใช่นะ
อืม พูด ตายเลย แต่มันตก
เฮ้ย มันโกหกเรานี่
ถึงยัง
ยังมันโกหกเราเมื่อกี้
ถึงยัง
แม่ถึงไหนแล้ว
ที่เดิม
โอ้ย ตายแล้ว
โนตายเลยที โอ้ อืม
โอ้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  รู้สึกว่ามันจะยากมากเลย ไปทางของคุณ แมนบ้าง ผมรู้ละ นี่ไง แล้วก็นี่ แล้วก็ตรงนี้
โอ้ร้อน
โอ้โหผมนี่มันเก่งจริง ซิกแซกได้ฮะ โอ้ ชนะครับผม
อุ้ย เกือบ
มานี่มานี่ครับ โอ้โหของผมทั้งนั้น หวงไดมอนด์ โอเคครับเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ
มันไม่ใช่เลย
อันนี้ก็ฝากของเช่นเคย มันเป็นทางเดียวกันกับทางที่เราเซฟ ไหนอะคุณแมนครับไม่มาสักที
มาแล้ว
มันจะรันอย่างเดียวเลยนะครับ
นี่อ่ะ
มันจะมีระบบอย่างนี้นะครับ
อุ้ย
มันยากมาก จะไปแล้วนะ มันจะไปแล้วนะ เอ้าอะไรของมันเนี่ย อะไรของมันเนี่ย
อุ้ย โอ้ย
เฮ้ย
และออกไปเถอะ
เฮ้ย มันก็เด้งกลับอะ มาเลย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  วิ่งมาเลย
อุ้ย
กด ตาย โอ้ของผม เขาไม่ห่วงอะไรมาก แค่ของจำเป็นเท่านั้น
หนึ่ง
เราถึงตรงนี้แล้ว
หนึ่ง สอง
โอ้
โอเคนี่
ตามมาดิ
เดี๋ยวออกเข้าไปก่อนนะ
โอ้ เดินทางอีกยาวไกลข้ามวันข้ามคืน
อ้าวไปนั่นเลย ไปนู่นแล้วเหรอ
โอ้ เกลียดเวลาเดินกับน้ำอย่างงี้มากเลยเพราะว่า มันช้า
ไปแล้วหรือ
โอ้ผ่านแล้ว ไดมอนด์ ไดมอนด์
ไหนสว่าง โน่
มานี่
โอ้ย
โอ้นั่งจำที่
มาแล้ว
เปิดสวิตช์ กดพร้อม ยิง โอ้ทินที
สวัสดี จบแล้ว
ก็คงงั้นอะ ไปเก็บเศษดู โอ้ห้ามเข้าไปห้ามเข้าไป แบบนี้ทำได้เจ๋งอะ คุณได้เก็บได้เท่าไหร่ก็ใส่นี่นะไดมอนด์ โอเค ถือว่า ไม่ใช่สิ สกินไม่โหลด ช่างมัน เขาให้เอาเก็บเศษเนี่ยมารวมด้วย โอเคไปใส่ เต็มที่ได้ทั้งหมดก็คือ1ชุด40อันนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบ
สวัสดีครับ
เพียงเท่านี้นะครับ